ลูกติดยาย
<laughs> อ๋อ เหรออ๋อมันคือเรื่องราวนี้คือซูรูเป็นเรื่องของหมา คือฉันอาจจะไม่ได้ตามเรื่องราวของเท่ากับหมูยอ
เราทำงานบ่อยแล้วเขาก็จะอยู่กับยายเพราะยายอยู่บ้านอะไรเงี้ยคือตั้งแต่มีซูรูมายายไม่เคยโทรตามผมกลับบ้านเลยเลยผมใช้คำว่าเลยจริง
หรอ
ไม่เคยโทร ปกติจะเป็นนางที่นอนดูทีวีแล้วผมก็จะแบบโมโหตลอดว่าแบบว่าง่วงทำไมไม่ขึ้นไปนอนแบบนอนรออะไรแบบคนแก่พูดไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ยแต่ตั้งแต่มีซูรูมา ไม่เคยได้โมโหอีกเลย
อ่า
ก็จะขึ้นไปนอน กับหมาอะไรตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วล่าสุดตอนคนรักออนเอ้ยไม่ใช่โปสเตอร์อะ
อืม
ผมไปเซ็น เอาโปสเตอร์เขาโปสเตอร์ก็มาส่งให้ผมเซ็นสดที่บ้านแล้วมันก็เป็นปึกใหญ่ๆแล้วปึกมันหนักคนก็ยกมาวางหน้าบ้านแล้วแบบเสียงโปสเตอร์แบบกระแทกพื้นมันจะดังปักอะไรเงี้ยแล้วหมาได้ยิน
อืม
หมาก็เลยเข้าใจว่าสิ่งเนี้ยมันอันตราย
เออ
แล้วผมก็เลย
ไม่
ยกสิ่งเนี้ยเข้าบ้านแล้วจากที่มันไม่ค่อยติดผมอยู่แล้วอะ มันเห็นผมถือโปสเตอร์อะ มันก็วิ่งหนีไป
ที่อันตราย
ห้องครัว แบบแค่ถือแล้วก็หันไปมองหน้ามันอย่างเงี้ยแบบ มันหันมามองหน้าแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องครัว ผมก็
รู้แล้วนะว่ามรดกจะตกอยู่ที่ใครนะ
ทางแก้ปัญหา
เรารู้
ผมซื้อหมาใหม่
ไม่เป็นไร
แรนดอมมาเจอตัวที่มันรักเรา